ลูกจ้างแจ้งลาออกล่วงหน้า สามสิบ วัน แต่นายจ้างให้ออกพรุ่งนี้เลย ลูกจ้างมีสิทธิ์อย่างไร ไหนดูซิว่าตอบถูกกี่คนเนี่ยข้อเนี้ย ตอบถูกหนึ่งคน ทุกคนไม่เป็นไรนะ ตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน จะบอกว่ากรณีที่ลูกจ้างเขาแจ้งลาออกล่วงหน้าเนี่ยเขาทำถูกแล้ว แต่นายจ้างอยากให้ออกเลย ผลมันก็ยังเป็นมีผลเท่ากับลาออกนะ แต่พลอยก็ต้องบอกว่าการที่เราให้เขาออกก่อนนั่นแปลว่าอะไรคะเขาก็เสียโอกาสในการได้รายได้ไง คือจริงๆเขามีโอกาสได้รายได้ไปจนถึงถึงวันที่ สามสิบ ข้างหน้า แต่เราให้เขาออกเลยมันแปลว่าเขาเสียหาย แล้วค่าเสียหายคำนวณยังไง ค่าเสียหายก็จะมีค่าเท่ากับอัตราค่าจ้างรายวันของลูกจ้างเท่านั้นเอง เราให้เขาออกพรุ่งนี้ ค่าเสียหายเนี่ยก็จะนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ล่ะค่ะ ไปจนถึงวันที่เขาประสงค์จะลาออก จำนวนวันเท่าไหร่ก็นำมาคูณอัตราค่าจ้างรายวัน นี่คือค่าเสียหายที่เราจะต้องจ่ายให้เขาเนาะ ดังนั้นโดยสรุปข้อนี้เราให้เขาออกเลย ลูกจ้างก็จะมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างและค่าเสียหายนั่นเองนะครับ